อ้าวสวัสดียินดีต้อนรับสู่โลกแห่ง pokemon นะเออรู้แล้วกูซื้อมึงไม่แน่นอ่ะโอเคคราวนี้นะเลือกชื่อได้เลยอาจจะขอคือชื่อกล้วยแล้วกันชื่อกล้วยโคตรเท่เลยอ่ะแม่จะใครเป็นจะเลิกแล้วมันก็แม่บอกอาหารไม่อยู่แล้วสบายดีนะเอ้ยนี่แกก็ทำอะไรมันไหนไม่มันอยู่ไอ้โง่กล้วย ได้เวลา pokemon ของนายสักแล้วอุ้ยสุดที่ก็ได้มาสักที นี่ไอ้หนูเอาบอลไปลุงหายนะไม่ได้รับไขปริศนาเพื่ออะไรเฮ้ยเดี๋ยวมันอีกเรื่อง นี่คราวนี้ฉันก็ไปจับ pokemon มาแล้วนะแล้วมันจะตกแน่ จะกลายเป็นกระจอกนี่เลยถ้าดูถูกเป็นเครื่องต่อไปใช้ท่าเป็นไฟเลย มีคนขโมย pokemon คุณจะได้บอกครับว่าคือคุณเอกคุณอ่ะเออกูจำได้ไอ้หมอนั่นมันชื่อ นับ เย็ด เอาล่ะคราวนี้เราไปด่านต่อไปด้วยผู้ชิงนี้ของใครกันเถอะนายกล้าดียังไงมากล้าสู้กับฉันฉันคือสุดยอดพอสุดยอดเทรนเนอร์นายตาย ง่ายสัตว์ฉันจะคนที่ทำงานนั้นเป็นความไม่ยิ้มไม้จะไปไหนเดี๋ยวบ้านหนูก็หาทางออกก็ได้นายไม่ใช่ฉันจะเข้าตัวได้ ฉัน พวกไม่ในแขนฉันโอ้ย คนง่ายเอาล่ะตอนนี้อย่างนี้ โอ้เดี๋ยวนะนี่นายเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่คุณจะเลือกนะ เอาล่ะตอนนี้ ไอ้พวกแห่นี่เนาะนี่นายรู้ชื่อของฉันน่ะก็คือนักคิดอ่ะคิดถูก ไม่ มาดูมาหาเลยคราวนี้ได้เดินทางสบายๆดีพี่ขอบที่ผู้ชมคุณจะมาดูดีให้หน่อยโอ้ยง่ายง่าย อ่ะเอาไปจะไม่เป็นมาได้ทำไม ในสุดก็ถึง และเขาเป็นเทรนเนอร์นี่ฝีมันต้องไม่เมาแน่ๆเลยมาดูเอ็กซ์สักละมาสิเดี๋ยวผมเลือกหลังกูเลย เอามาเลยเทวถ้วย ตัวยังไงวะเนี่ยรับคือมันเซนเด้า pokemon ตัวนี้จะเจ็บน้ำมาเลยนะคะมันไม่ใช่ pokemon สำหรับสู้นะ เจ้าสำรองเหรอ โปรดติดตามตอนต่อไปถ้าอยากให้ทำต่อนะบาย